เอาละครับนะ Toyota Vios ครับ สวยๆฮะ ปี 2011 ครับ คันนี้นะฮะ คันนี้นะ เปิดราคาที่ 169,000 บาทครับ มาเปิดราคาสวยๆงามๆกับคันนี้เลยนะ อ่ะ มาดูตัวรอบรถสักนิดนึงนะ ตัวรถสีขาวป้ายทะเบียนสวยล้อแม็กเดิมๆ มี ลายข้างเป็นโครเมียมสีขาวตรงเปียแบบนี้ก็สวยงามนะครับ ด้านหลังเป็นไง อันนี้เป็น Vios รุ่นตัว E นะ เป็นตัวเริ่มต้นนะ มีเซ็นเซอร์ด้านหลังมาให้ด้วยแบบนี้ น้องนิวครับ ด้านในเป็นยังไงบ้างครับ เปิดประตูประเตอให้ดูหนะครับ
ด้านในไฮไลท์เขาก็จะเป็นพวงมาลัยเครื่องบินแล้วครับ
โอ้เครื่องบิน
มันเป็นพวงมาลัยทรงตัดเขาจะเรียกว่าพวงมาลัยเครื่องบินแล้วพี่
ครับผม
ใช่ครับ ความ minor change เขาก็จะมีตรงนี้แหละครับ
แล้วก็มี คอนโซลนะ
ครับผม
วิทยุวิทยุเยอะนะครับ
ใช่ครับผม
เป็นเกียร์อัตโนมัติด้วยเบาะหนังสีดำขอฟังเสียงห้องเครื่องสักนิดครับ เบิ้ลแบบวัยรุ่นญี่ปุ่นนะครับ นี่เบิ้ลแล้วใช่ไหมฮะ เสียงแทบไม่ได้ยินเลยนะ นะฮะคอนโซลด้านหน้าเป็นอย่างนี้นะครับ ด้านหลังเป็นยังไงมาดูกัน นี่ฮะ เบาะหลังด้านหลังก็ดำเมี่ยมกริบๆสวยๆกริบๆแบบนี้เลยนะครับ ด้านท้ายเป็นยังไงนะครับ ขอดูสักนิดนึงฮะ ด้านท้ายครับเดิมๆสวยๆกริบๆแบบนี้นะครับ ตะคงตะเข็บทุกอย่างอยู่เหมือนเดิมแบบเนียบๆแบบนี้เลยนะ ด้านในมีเป็นยางอะลงอะไหล่อะไรไหมครับ ขอดูสักเล็กน้อยนะครับ ยางอะไหล่ยังไม่ลงที่พื้นเลยครับ นี่มีแถมเสื้อหนึ่งตัวด้วยอ่ะล้อเล่นนะครับ ไปดูห้องเครื่องกันเลยดีกว่าครับ เอาละครับ นะ ขอเสริมและเพิ่มเติมสักเล็กน้อยฮะ ตัวนี้เป็น minor change แล้วมือเดียวป้ายแดงด้วย และอีกอย่างนะครับ สีขาวเดิมจากโรงงานครับ โอ้โหห้องเครื่องเป็นยังไงมาดูกัน อ่ะ สีเดิมสวยโรงงานนะครับ ห้องเครื่องสวยๆนะครับกริบๆแบบนี้เลยนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ กับ Toyota Vios Minor Change แล้วนะครับ ปี 2011 นะครับ สภาพสวยๆเดิมโรงงานแบบนี้นะ ไม่อยากให้เพื่อนๆพลาดเลยนะครับ เสนอราคาคันนี้นะครับ 169,000 บาทครับนะฮะกับ PP Auto Car รถสวยๆ รถพร้อมใช้ รถบ้าน รถนางฟ้ามาหมดนะครับ อ่ะนะครับฝากไว้ด้วยด้านหลังก็เป็นรถฝากขายนะครับล็อกละ 2,500นะครับ 1 เดือนเช็ดชงทำความสะอาดนะครับ รถออกไวในภายใน1ถึง2อาทิตย์เลยนะครับฝากไว้ด้วยครับ PP Auto Car เฮ้ย รถสวยอ่ะ จุกู